สรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และการสวมผ้าไทย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ นางนารีอุปถัมภ์พัฒนาการอำเภอวารินชำราบ ได้มีการประชาสัมพันธ์ ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2564 และประชาสัมพันธ์ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ซึ่งเป็นลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ประทานเป็นของขวัญปีใหม่ เพื่อให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวารินชำราบ และที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวารินชำราบ และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวารินชำราบ ได้มีการประชาสัมพันธ์ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ให้กับกลุ่มทอผ้านำไปใช้ทอผ้าและผลิตผ้า เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้า